สะเทือนใจ ชาวเน็ตลงความเห็นเผยตัวละครที่น่าสงสารที่สุดในพรหมลิขิต เรตติ้งแรงจนฉุดไม่อยู่จริงๆสำหรับละครเรื่องดัง อย่างเรื่องพรหมลิขิตที่ทั้งเนื้อหาที่เข้มข้น และยังได้นักแสดงชั้นนำมาร่วมแสดงอย่างมากมาย ล่าสุดละครเรื่องพรหมลิขิตที่ออนแอร์จนถึง EP 8 เมื่อคืนวันที่ 6 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ก็ทำเอาแฟนละครมีน้ำตากันเป็นแถวเลยทีเดียว เมื่อจอร์จฟอลคอนหรือยอร์ชฟอลคอน ลูกชายของท้าวทองกีบม้าที่รับบทโดยหนุ่มโอมคณินเอาชีวิตกลับมาไม่รอด เพราะออกไปทำภารกิจให้กับพระเจ้าท้ายสระกษัตริย์องค์ที่ 30 แห่งเมืองอยุธยา ซึ่งหลังจากฉากนี้ออนแอร์มาให้ได้รับชมกันแล้ว ในทวิตเตอร์ก็ได้มีการพูดถึงท้าวทองกีบม้ากันอย่างมากมาย ว่าเป็นตัวละครที่น่าสงสารที่สุด เพราะนอกจากจะสูญเสียสามีตอนที่ลูกยังเล็กแล้ว เธอก็ยังโดนชายอื่นทำไม่ดีหวังอยากได้ไปเป็นเมีย และพอจะมีชีวิตที่เป็นสุขลูกชายกลับต้องมาจากไปอีกทำให้แฟนๆละครนั้นต่างพากันลงความเห็นว่าท้าวทองกีบม้านั้นเป็นตัวละครที่น่าสงสารอย่างมาก และเป็นฉากที่ถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้อย่างน่าประทับใจที่สุด และนอกจากนี้แฟนๆละครพรหมลิขิตก็ยังได้แสดงความเห็นกันต่ออีกว่าน่าสงสาร ร้องไห้หนักมากละครเล่นดีมากค่ะ เสียน้ำตาไปเยอะจริงๆ และอีกมากมาย